สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชม แอดกฤษณะแล้วก็เรื่องเล่าแฟนเพจนะครับมา ก็ หลังจากที่นะครับ เราดูชุดสรุป นะครับดูชุดสรุป นะครับ รัฐบาลไทยไปแล้วนะครับบนล่างนะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของเด่นลาวพัฒนา นะครับ ในตรงนี้นะครับสมาชิกขอมาเยอะนะอยากจะได้นะครับอยากจะได้สูตรแบบ2ตัวบนตรงๆนะครับ ไม่ต้องคือเขาบอกว่า กันก็กันล่างให้เบาๆนะครับอยากจะเน้นให้หน่อยอ่ะเอาแบบเน้นบนอ่ะนะครับเห็นคอมเมนต์ขอมาเยอะอ่ะผมก็จะเอาให้นะครับอ่ะ เป็นสถิติ3งวดติดนะครับเอามาให้ทุกท่านได้ดูรับชมไปพร้อมๆกันนะครับมาฝั่งซ้ายมือนะครับแถวแรกตัวนี้นะครับตามนิ้วมือชี้นะครับ ก็จะเป็นหลัก10บนนะครับอันนี้ก็เป็นหลักหน่วยล่างอันนี้เป็นหลัก10บนอันนี้เป็นหลักหน่วยบนนะครับนะ จับคู่แล้วก็จะเป็นทั้งหมด9ชุดนะครับนะ9ชุดนะ <laughs> เยอะกว่าเด่นบนล่างอีกนะครับสมาชิกนะเยอะกว่าเด่นบนล่างอีกนะ แต่ก็มาดูให้ดูเป็นแนวทางกันนะครับขอมาก็จะจัดให้นะครับเอามาดู นะครับนะ เด่นตัวแรกในหลัก10บนนะครับก็คำนวณได้ที่468นะครับหลักหน่วยบนก็ได้780นะครับนะทุกท่านนะ ผลวันที่ออกนะครับนะไม่ไกลไม่หนีไม่พ้นแน่นอนนะครับมา หนีไม่พ้นแน่นอนนะครับมาที่3ตัวแรกนะครับผลวันออก4 8 7นะครับ2ตัวล่างออก8 4นะครับ สูตรนี้จะเข้าทั้งบนทั้งล่างนะสมาชิกนะครับ ตัวแรกก็คือ87นะครับแล้วก็84ชุดนี้เลยนะครับมา บนไม่ค่อยกลมเท่าไหร่นะครับสมาชิกนะ ก็ พยายามดูให้เป็นกลมกลมๆก็แล้วกันนะครับพยายาม วงแล้วไม่กลมนะ งวดแรกนะครับได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ8784นะครับสมาชิกนะ เรื่องราวของการสูตรการคำนวณนะครับนะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับตามที่เอสไฮไลท์ให้เลยนะครับนะ อะไรก็ เกิดขึ้นได้นะ ก็พึงพิจารณาไปด้วยกันนะครับนะอย่าปักใจให้ทั้งหมดนะครับมา ถูกใจก็แชร์แค่นั้นแหละ <laughs> ก็ขอบพระคุณนะครับที่กดแชร์ให้นะทุกท่านนะแล้วก็สมาชิกอื่นไปนะ นี่เป็นสูตรเพิ่มเติมให้นะครับนะแต่ตามคอนเซ็ปต์เหมือนเดิมของแอดกฤษณะก็คือ เด่นบนล่างนะครับกับ2ตัวนะ แล้วก็เลขวิ่งเลขรูดนะครับของเรายังคงเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวแอดจะ มาให้ดูในคลิปต่อไปนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ สูตรนี้กันนะครับมา ทีนี้มาดูในส่วนของงวดที่2กันนะครับนะสูตรนี้3งวดติดนะครับสมาชิกนะ เราให้ฟังก่อนนะงวดนี้เป็น3งวดนะครับ3งวดติดนะ มาดูตัวแรกกัน นะครับ หลัก10ได้802นะครับหลักหน่วยได้568นะครับผลรางวัลที่ออกก็คือ480นะครับ480 2ตัวล่างออก04นะครับนะ ก็จะเข้าไปที่ ตัวกลับนะครับนี่เป็น ตัวกลับนะครับสมาชิกนะ วันนี้เข้ากลับนะครับนะ นี่ครับเข้าตัวกลับนะ งวดที่2นี่ไม่ได้มาตรงๆนะครับแต่มาตัวกลับแทนนะครับนะนี่แหละ สูตรการคำนวณก็เป็นแบบนี้นะครับนะจะให้ตรงๆเสมอเนี่ยอย่าไว้ใจนะครับ มีบนก็ต้องมีล่างมีไปก็ต้องมีกลับนะนี่แหละ สูตรนี้ก็เป็นลักษณะนี้นะครับนะก็ ถูกใจท่านก็ค่อยนำไปใช้เด้อ นะครับนะสมาชิกนะ ทีนี้มาดูเรื่องของล่าสุดที่ผ่านมานะครับเหตุผลที่แอดให้วิ่งรูด2งวดที่แล้วเนาะนะครับ วิ่งรูด2งวดที่แล้วนะครับถ้าใครติดตามกันจริงๆนะครับนะ จะเห็นนะครับนะจะรู้นะ งวดที่แล้วนะครับนะมาดูตัวเด่นนะปักหลักนะ0 2 4นะครับหลัก10นะหลักหน่วยคือ1 2 4นะครับ มาช่วยกันอยู่ที่เลข2ลักษณะนี้จับเป็นเลขวิ่งเลยนะครับนะก็จะได้เลขเด่นออกมาเลยนะครับ นะครับสมาชิก ดูเป็นแนวทางไปถูกใจก็ค่อยว่ากันนะครับนะ ผลงวดที่แล้วนะครับที่ออกก็คือ2 2 2แล้วก็1 2นะครับ เข้าบนล่างนะครับสมาชิกนะทุกท่านนะ เข้าบนล่างเลยครับ2 1ล่างก็มาตัวกลับนะครับ ส่วน2ตัวบนก็มาตรงๆนะครับนะ มาทั้ง3ตัวด้วยเลย2 2 2แล้วก็1 2นะครับนะ นี่เป็นงวดที่3ถือเป็นสูตรที่ ระยะสั้นแต่เดินต่อเนื่องนะครับเนาะ นี่แหละเหตุผลหนึ่งที่แอดยังไม่ได้บอกทุกท่านว่าแอดต้องใช้สูตรนี้มาเป็นตัวตัดนะ บางสูตรมันจะเป็นต้องบอกให้รู้หมดทุกสูตรนะครับสมาชิกนะ เพราะว่า บางคนดูก็เขาก็นำไปใช้ต่อนะครับก็ผมก็ดีใจ นะครับใครไม่ได้ใช้ต่อแค่มาดูผ่านๆก็ แล้วมาถามหาทีหลังก็เสียใจด้วยแล้วนะ อ่ะทีนี้มาดูในเรื่องของล่าสุดนะครับ กับวิธีทำนะครับนะ วิธีทำอย่างไรนะครับตรงนี้เลยนะครับนะ เอา2 2 2มาตั้งนะครับนะ แล้วก็1 2นะครับ2 2 2แล้วก็1 2มาตั้งเหมือนเดิมเหมือนกันนะครับ สูตรแรกนะครับ ตัวนี้มานะครับ นะครับนี่ เอามาบวกนะครับนะแล้วก็บวก2คงที่นะครับ2บวก2เป็น4 4บวก1เป็น5 5บวก2เป็น7นะครับนะ7บวก2คงที่นะครับ เป็น9แล้วก็ บวก2คงที่นะครับก็จะเป็น1นะครับ ได้คือ791นะครับหลัก10นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของสูตรหลักหน่วยนะครับ ตัวนี้นะแล้วก็ตัวนี้2ครั้งนะครับ บวก3คงที่นะครับสมาชิกนะ เราตัวเลขที่เราต้องเอามาบวกกันนะ2บวก2บวก2เป็น4 4บวก2เป็น6 6บวก3เป็น9นะครับมา9นะครับบวก1ก็เป็น0นะครับ บวก2นะครับก็จะเป็น2นี่นะครับ มันชนกันเด่นอยู่ที่เลข9นะครับนะนี่นะครับชนเด่นอยู่ที่เลข9นะเดี๋ยวพาจับคู่นะครับนะ เดี๋ยวนะครับลาวพัฒนาวันนี้วันที่เท่าไหร่27 28 29วันที่30นะครับ30 10 66นะครับสมาชิก เด่นนะครับสำหรับ หลัก10บนก็คือ791นะครับ791นะครับ นะ791แล้วก็เป็น902นะครับ จับคู่นะครับแอดจับตัวเด่นให้ก่อนเลยนะครับเป็น99นะครับ90แล้วก็92นะครับนะ แอดจับคู่เด่นให้อย่างเดียวนะคู่รองจับเองครับเป็น79 70 72 19 10 12นี่คือคู่รองนะ แต่แอดมาจับให้นะครับนะแอดจะเขียนคู่เด่นให้เลยนะ เอาไปเป็นแนวทางกันกับวันจันทร์นะครับลาวพัฒนานะครับนะ ก็ให้ไปเป็นแนวทางกันนะครับว่าไปตามนี้นะครับ นะลาวพัฒนาจะมาตามนี้หรือไม่นะครับนะ ก็ แอดสรุปมาอีกทีนะครับลาวพัฒนาวันจันทร์ วันที่30นะครับตุลาคม2566หลัก10ได้791หลักหน่วยได้902นะครับ จับคู่เป็น9 9 9 9 0 9 2แอดจับตัวเด่นให้นะครับนะนี่คือลาวพัฒนาปักหลักบนนะครับเน้นบนนะครับสมาชิก เน้น2ตัวบนนะครับนะ2ตัวบนเด้อ เขียนให้ตามนี้แหละอ่านเอานะครับเน้นที่2ตัวบนจะมาหรือไม่ก็ฝากพิจารณาเป็นข้อมูลแนวทางว่ากันไปนะครับกลับด้วยแล้วกันครับจะได้ไม่เสีย โอกาสดีๆนะครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับสูตรวิธีคำนวณก็แจกไปแล้วก็ คงจะจบเพียงเท่านี้โชคดีทุกท่านนะครับ